สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เรามาสอนทำคลิปแขนกลเป็นพี่นิวนะ ไปด้วยกัน มา อันดับแรกนี้ค่ะ ชุดนี้นะ นี่ชุดนี้เลย อันนี้เป็นชุดน้องผึ้งนะ ไม่รู้เหมือนหรือเปล่า อันนี้เราเลือกกางเกงแล้วนะคน เดี๋ยวเลือกก่อน แล้วก็ทรงผมนี้เลย เลือกก่อน เดี๋ยวนี่นะ เนี่ย ทุกคน เหมียวช้างไม่ อันนี้ในแมปเขาไม่มีเหมียวช้างเลยไม่มีนะ เลยแขนกลให้แค่นี้ แล้วก็หน้ากากก็แบบเนี้ย เดี๋ยวด้วย นี่นะ เห็นไหม นี่ ถ้าหน้าโมโหมันจะน่ารักอีกนะ เดี๋ยวเอาหน้าโมโหให้ เนี่ยเห็นไหม น่ารัก ลืมบอกเลยว่าในแมปนี้นะคะ เขาไม่มีเหมียวช้างให้ เหมียวช้างจะเอาไปซื้อ ส่วนค่าก็ไม่เหมือนนะ ก็เอาไปซื้อค่าก่อนนะ คนซื้อค่านะ ส่วนพี่นิวเขาจะเติมเกมกันนะ นะคะคน บ๊ายบาย เดี๋ยวแป๊บ บ๊ายบายก่อน บ๊ายบาย อันยอง เดี๋ยวอ้วให้ดูก่อน อ้วสิ อ้ว นั่นแหละ อ้วอี อ้วอี ทำไมไม่อ้ว